รวมรุ่น Isuzu ยอดฮิตที่ Autovilla มีคันไหนดี มีคันไหนเด็ดบ้าง รอชมค่ะ คันนี้ Isuzu D-Max Highlander 1.9Z เกียร์ธรรมดาปี 2023 ราคาเพียง 649,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 1,800 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ โคตรวิ่งโคตรซิ่งขนาดนี้ Isuzu D-Max Highlander 1.9 ZT เกียร์ออโต้ปี 2022 ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 719,000 บาท อาจจะดูแรงแต่ไม่ได้แรงอย่างที่คิด ผ่อนเพียง 12,000 ค่ะ D-Max Cab 4 1.9 X Series เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี 2021 ค่ะ ราคา 659,000 บาท เราไม่ขาย เราขายอยู่ที่ 589,000 บาท ผ่อนเพียง 10,000 นิด ๆ ค่ะ D-Max 1.9S Spark Cab ปี 2020 ราคา 399,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 7,200 ค่ะ D-Max Highlander 3.0 ตัวท็อปสุด ปี 2020 เกียร์ออโต้ คันนี้หายากยาก แต่ราคานั้นออกง่ายง่าย639,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าๆค่ะ คันนี้ก็นานๆเข้ามาทีค่ะ D-Max V-Cross 3.0Z 4 Wheel เกียร์ธรรมดา ปี 2022 ราคา 699,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 11,700 ค่ะ ตู้เย็นเอ่ย ตู้เย็นใจ Autovilla ก็มีจ้ะ D-Max Spark 1.9B เกียร์ธรรมดา ปี 2020 ราคา 429,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 7,100 นะอเจ้า ที่ Autovilla ของเราเล่นใหญ่จัดเต็มฟรีทุกค่าดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอนรถ หรือบริการจัดส่งรถให้ก็ฟรีทุกค่าดำเนินการค่ะ ของเรารับประกันเครื่องเกียร์ 247 จุดรอบคัน ซ่อมศูนย์ได้ 2 ปีหรือ 20,000 โล ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่ Autovilla สาขาลำลูกกา หรือโทรมาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ